คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ ก็มาพบกันเช่นเดิมครับ วันนี้วันเสาร์ครับ แหมพายุเข้าภาคอีสานครับฝนตกสามวันแล้วครับ ยังไม่หยุดเลย นะ เอามาชมกันครับ เรามีดูฮานอยธรรมดานะฮานอยธรรมดา สามตัวบนสองตัวล่างวันนี้รบกวนนิดนึงครับปรินเตอร์อาจารย์ขัดข้อง ก็เลยจะต้องใช้ลายมือเขียนเองเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เป็นระเบียบนะครับ เมื่อวานนี้มาดูผลกัน ประสบผลสำเร็จอีกนะเป็นวันที่สี่นะครับ จำได้ไหมเพื่อนสมาชิกถ้าเกิดติดตามชมกันมานะวันนี้วันที่สี่แล้วนะที่เข้ามาสวยๆอย่างนี้นะ จำได้เลย สี่วันก่อนนะ อ่า สามวันก่อนสิสามวันหนึ่งสองสามวันที่สี่วันที่สี่โอเค สี่วันเนี่ยสามวันอ่าวันส่วนสี่วันก่อนเนี่ยเข้ามาสี่ฮานอยเลยนะ แล้วก็ สามวันก่อน เข้ามาสองเออสามฮานอยสี่ฮานอยสามสามฮานอย สองวันก่อนสี่ฮานอย เมื่อวานนี้เชื่อไหมครับวันที่สี่สี่ฮานอยเข้ามาดูผลงานกันครับของเมื่อวานนี้เป็นยังไงที่ว่าสี่ฮานอยนี่คืออะไรนะครับ เริ่มจากฮานอยพิเศษบนนะ แยกบนล่างบนนี้ออกอะไรแปดสี่สองนะแปดสี่สองเราวิ่งสองนี่สวยงามมาก่อนเลยนะถ้าวิ่งสองมาได้นี่สวยเลยออกมีไหมครับมีสี่ สองสี่สี่สองนี่ครับ มีเลขแปดเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีเนี่ยสี่ตัวแรกเลยถ้าจัดเรียงก็สอง สาม แปด สอง สาม สี่นะครับไล่เรียงกันไปแล้วก็สอง แปด สี่นี่แปด สี่ สองเข้ามา สามตัวบนเราเข้ามาสวยงามครับตรงๆเลยครับนี่ครับมีเลขสามเลขสองเอาวิธีการจัดเรียบเรียงสามตัวบนนะเอาตัวเลขพวกนี้มามามามัดรวมกันนะครับมาผนวกรวมกันนะครับอย่างเช่นที่อาจารย์เคยเรียนไว้สอง สาม สาม แปดก็เป็นสอง สาม แปดอะไรเงี้ยนะครับสอง สาม เจ็ดก็เป็น สอง สามกับสอง เจ็ดก็เป็นสอง สาม เจ็ดอย่างนี้นะครับ เออหรือว่าสาม เก้า สอง เจ็ดนี่ไอ้นี่อาจจะได้สองชุดนะครับสาม เก้า สอง สาม เก้า เจ็ด อย่างนี้โอเค แล้วก็สาม สอง เจ็ดนี่สามชุดนะครับนี่คือการจัดเรียบเรียงนะสามตัวบนนี่วิธีการอาจารย์ก็ลืมบอกไป โอเคครับสอง สี่ แปด สี่ สองก็มีสี่ สองเรียบร้อยครับเลขสองเข้าเลขสี่เข้านะครับนี่ พิเศษบนเข้าไปแล้วหนึ่ง พิเศษล่างไม่เข้า มาดูฮานอยล่างก่อนนะฮานอยล่างตัวเน้นไหมครับตัวเน้นมาแล้วครับนะสองหกตรงๆไหมครับสองหกถึงแม้วิ่งไม่เข้าแต่มันมีตัวเน้นเข้าหนึ่งในห้าชุดก็ถือว่าสวยงามนะครับฮานอยพิเศษล่างเลขสองเลขหกเนี่ยสองหกเข้ามาในตำแหน่ง สองตัวล่างเรียบร้อยครับสิบแปดกันยายนเมื่อวานนี้ ครับ เสร็จแล้วก็อันนี้อันนี้เขียนลายมือนะลายมือสองหกเนี่ยตัวเน้นเลย มีเน้นอะไรเจ็ดห้าห้าสองห้าหนึ่งเจ็ดสี่สองหกนี่สองหกเข้ามาแล้ว หลังจากนั้นก็จะเป็นฮานอยธรรมดาสามตัวบนนะสามตัวบนนะพิเศษบนเราเข้ามา แน่นแม่นๆเลยนะพิเศษล่างเป็นพิเศษ ธรรมดาบนเป็นไงตามมาติดติดสองเก้าศูนย์ มีสองมาก่อนหลักร้อยคราวนี้สวยงามอีกแบบหนึ่ง สองมาเข้าหลักร้อยเลขวิ่งเข้าตามเลขวิ่งไม่เข้าหลักสิบหลักหน่วย มีศูนย์มีเก้าไหมมีศูนย์มีเก้านี่ครับนี่ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ สองศูนย์เก้านี่ครับมีสองศูนย์ สองเก้าที่จับมามัดรวมกันใช่ไหมครับสองศูนย์เก้าเรียบร้อยครับ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ สองศูนย์เก้า สอง ศูนย์เก้าเรียบร้อยจับมามัดรวมกันนะครับตัวเหล่านี้นะครับ เรียบร้อยครับสองเก้าศูนย์เรียบร้อยเข้ามาในตำแหน่งสามตัวบนเรียบร้อยครับทั้งเลขวิ่งแล้วก็เลขวินเข้ามาหมดนี่คือฮานอยสามตัวบน นะถ้าเป็นตัวตัวพิมพ์แผ่นสีเขียวก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันครับเหมือนกันตัวเลขเดียวกันไม่ได้เปลี่ยนตัวเลข เสร็จแล้วก็นอยที่สามก็เป็น วี ไอ พี นะ วี ไอ พี ออกหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดสี่ วิ่งเจ็ดเข้ามาก่อนเพื่อนนะครับสวยงามแล้วครับถ้าวิ่งเจ็ดเข้ามาหลักสิบล่างก็สวยงามมีเลขสี่ท้ายที่สุดตัวสุดท้ายพอดีเกือบไปนะครับแต่เราเราไปเน้นเจ็ดห้านะเน้นเจ็ดห้าจะออกเจ็ดสี่ก็โอเคครับก็ยังอยู่ในในชุดแรกนะเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่นี่แหละครับ ฮานอย วี ไอ พี เป็นฮานอยที่สามที่เข้ามาปิดท้ายด้วย โฟร์ ดี สวยไม่แพ้กันตัวเน้นครับ เอาละครับสี่สองหก สี่สองหกมีสองมีหกนะครับสี่ไม่มีเข้าแค่สอง สองตัวบนนะครับแล้วก็สองตัวล่างนี่ตัวเน้นนะครับตัวชุดแรกชุดที่สองนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับเจ็ดศูนย์เนี่ยครับเข้ามาในตำแหน่งสองตัวล่างของฮานอย โฟร์ ดี เป็นยังไงบ้างครับแนวทางที่เราวางไว้ นี่สวยงามนะครับถือว่าสวยงามสุดๆแล้วนะครับทำทำตัวเลขมาเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาในลักษณะอย่างนี้หมายถึงว่ามันเข้าทุกฮานอยนี่นะครับไม่ได้เข้าแค่อย่างสองอย่างนะครับมันเข้าทุกฮานอย อาจจะทั้งสองอย่างหรืออย่างเดียวนะครับนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นวันดีๆวันหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ก็หวังว่าวันนี้ก็คงจะจะจะน่าจะเดินดีต่อเนื่องเป็นวันที่ห้าวันนี้วันที่ห้าแล้วนะครับ เข้ามาอย่างนี้สี่วันแล้วนะครับสี่วันก่อนเข้ามาสี่ฮานอยแบบนี้เลย สามวันก่อนเข้ามาสามฮานอย สองวันก่อนเข้ามาสี่ฮานอยแล้วเมื่อวานนี้ก็เข้ามาสี่ฮานอยไม่น่าเชื่อนะครับ หลังจากที่เงียบหายไปช่วงนั้น สองสาม วันนะครับอาจารย์ก็ใจหายเหมือนกันโอ้โหเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนเทคนิคกันจ้าละวันเลยนะครับพยายามหา แนวการวิเคราะห์แบบใหม่อย่างนั้นก็ ก็กลัวเกรงว่าสมาชิกจะเข้ามาดูแล้วจะเสียเวลาใช่ไหมครับมันก็ต้องมีสูตรเข้ามาบ้างใช่ไหมมีหลุดมีเข้ามีหลุดบ้าง แต่คราวนี้ครับแก้ไขแก้ตัวเรียบร้อยครับมามาเลยครับทีนี้จุใจเลยเต็มอิ่มเลยเอางี้พูดง่ายๆเดี๋ยวอาจารย์ก็ว่าโอ้โหแบบ นะเข้ามาเต็มๆวันเดียวก็ก็ดีใจแล้วนะสองวันก็โอ้โห พอพึงพอใจแล้ววันที่สามนี้ถือว่ามหัศจรรย์แล้วถือว่าผิดปกติแล้วมันเข้ามาดีเกินไปผิดปกติพอเมื่อวานในวันที่สี่นี่สงสัยเราทำบุญร่วมกัน <laughs> คงบุญส่งมาเหมือนฟ้าฝนมรสุมมาแล้วนะมีหลังจากฝนตกนะก็ต้องมีแสงสว่างใช่ไหมครับ เออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นโอเคครับก็หวังว่าคงจะเดินดีต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูวันนี้ครับวันนี้เป็นยังไงบ้าง อาจารย์ตัดมาหน้าจอนี้เลยนะว่าจะจะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เพราะว่าตอนนี้เครื่องเครื่องคอมมันขัดข้องอยู่นะครับแต่ไอตัวปรินเตอร์ขัดข้องเดี๋ยวไปดูหน้าจอของปรินเตอร์ก็ได้แป๊บหนึ่งอาจารย์เรียบเรียงใหม่ตัวนี้ เอาเอาเป็นสองตัวล่างก่อนเนาะ เอาเด่นสิบหน่วยล่างนี้เร็วๆเลยรวดๆเลยนะเด่นสิบหน่วยล่างเนี่ยล่าสุดนี่สองเก้าศูนย์หกสองเนาะสองเก้าศูนย์หกสองจดไว้ได้เลยนะครับใครอยากได้ master นะครับหมายถึงว่าตัวเลขที่ ตัวเลขที่ original นะครับ original คอมพิวเตอร์มาคำนวณได้สี่แปดห้า สี่แปดหก เด่นสี่แปดหก สองตัวล่างนะครับสี่แปดหก ห้าเก้าสองเจ็ด แต่อาจารย์จะเรียบเรียงตัวเลขใหม่นะครับ ตามประสบการณ์จะเรียบเรียงใหม่เอาตัวเลขเหล่านี้แหละครับมาเรียบเรียงใหม่ ต่อมาสามตัวบนครับ สามตัวบนนี้จะเปลี่ยนมาแล้วครับเป็นเด่นทุกหลักนะสามตัวบนสองเก้าศูนย์หกสองสถิติล่าสุดเจ็ดงวดนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่ห้าไล่เรียงกันไปรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสูตรสามตัวบนนี้เด่นจะไปสองเจ็ดแปดครับ หนึ่งสี่สามหก สองเจ็ดแปด หนึ่งสี่สามหก เอาละครับ เพราะฉะนั้น เราก็ได้แล้วนะครับ เอาสามตัวบนก่อนเนาะ เนี่ย original มันจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวไหนนะ สองเจ็ดแปดหนึ่งสี่สามหกนะอาจารย์เขียนวงเล็บไปตรงนี้นะ ตรงไหนดี สองเจ็ดแปดหนึ่งสี่สามหก สองเจ็ดแปดหนึ่งสี่สามหกแต่อาจารย์จะเอาสองแปด ชอบสองแปดวันนี้เอาเจ็ดเจ็ดเจ็ดไปอยู่อันดับท้ายหน่อย เจ็ดไปอยู่อันดับสี่นะ แต่ก็ติดผูมาแค่เจ็ดหนึ่งแค่นั้นเองนะเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสองเจ็ดแค่นั้น เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสองเจ็ดนี่เลขเจ็ดนะ ส่วนตัวหลักจะเอาสองกับแปดมาเป็นหลักเพราะฉะนั้นจะเน้นไหนเน้นสองแปด สองหนึ่ง แปดสี่แปดสามแล้วก็สี่เจ็ดครับ สามตัวบนนี้สองแปดสี่ สองแปดเจ็ด สองแปดหนึ่ง แปดสี่เจ็ด แปดสี่หนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดหนึ่ง ในชุดสามตัวบนนะครับ เน้นที่วิ่งสองแปดครับ ท่านที่ชอบเลขวิ่งเพราะเราชอบเลขวิ่งเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูสองตัวล่างกันครับ สองตัวล่าง original มันตัวเลขไหนครับเดี๋ยว ตัวเดิมมันสี่แปดหกห้าเก้าสองเจ็ดครับ สี่แปดหกห้าเก้าสองเจ็ดแต่อาจารย์จะเอาสี่แปดคงเดิมไว้นะครับเอาหกกับห้าขึ้นมาเอาเจ็ดไปท้าย วันนี้ไม่ชอบเจ็ดเพราะเมื่อวานเข้าเจ็ดมาเยอะเจ็ดเข้าเยอะเมื่อวานนี้นะครับคาดว่าวันนี้เจ็ดคงจะไม่มีนะครับอาจจะมีตัวท้ายๆ จะวิ่งสี่แปดไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเน้นไปที่สี่แปดครับ สี่เจ็ด สี่หกไม่ครับเน้นสี่ห้า สี่เก้า สี่สองตัวรองครับ แล้วก็เน้นแปดเจ็ด แปดหก แปดห้าตัวรองครับเน้นแปดเก้า แปดสองตัวรองแล้วก็เน้นไปเจ็ดหกเลยครับ อย่าลืมครับตัวกันนี่เข้ามาบ่อยมากนะครับตัวกันนี่ชุดเลขกันนี่เข้ามาบ่อยไม่รู้เป็นอะไร สังเกตดูดีๆนะครับโอเคนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้า นะครับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย